ได้ยินเสียงรถ ดำจานโอมาแล้วเจ้านมเย็นมาแล้วครับเดี๋ยวไปถามจานโอหน่อยวันนี้ว่า เป็นไงมั่งนะครับ เพราะว่าเจ้าอินดี้ไม่ได้ไปวิ่งครับวันนี้เนื่องจาก ก็ไปทำธุระ ปะปังมานะพี่น้อง เดี๋ยวไปดู จานโอดิ จานโอ วิ่งได้กี่เที่ยวครับ มาแล้วครับมาถึงเมื่อกี้ครับ ได้ยินเสียงรถยังไงมั่งไม่รู้ ไปดูดิ ได้กี่เที่ยวน้ำมันหมดไปเยอะไหม เพราะว่า ระยะทางเข้าใกล้กว่าเดิมแต่ว่า ทางออกยืดครับเนื่องจากว่า ต้องรถหนักต้องวิ่งแบกออก ระยะทางมากกว่าเดิมนิดนึงไปดูดิว่าน้ำมัน กินเยอะไหมวันนี้ เป็นไงบ้างได้กี่เที่ยว8เที่ยว
โอ้เดี๋ยววิ่งเกือบ10 โมงแล้วโอ้ไปโดยยาว
โอ้ อ๋อมีหน้าล่ะเพราะตอนเช้าพี่ไปก็ยังไม่เห็นมีรถดำออกมาสักคันเลย วิ่ง10 โมง
เพราะว่าเขาตักคุณเราต้องไปเอาข้างในออกมาไงแล้วนี่มัน เดี๋ยวก็จมเดี๋ยวก็ไอ้นู่นเดี๋ยวก็ไอ้นี่เดี๋ยวก็ไอ้นั่น
ก็10 โมงถึงเย็นได้8เที่ยว8เที่ยวนี่ก็อยู่ที่1,600 1,700 น้ำมันว่าไง
ได้อยู่เห็นไอ้
โอเค
โรบคอปบอกว่าถ้าเติม 4,000 วิ่งได้3 วัน
เติม4,000วิ่งได้3 วัน
โรบคอปไอ้โรบคอปวันนั้นบอกผมว่าถ้าเติม
อ๋อ
4,000 วิ่งได้3 วัน
ของมันเด้ อีซูซูเด้ อันนี้มันฮีโน่ <laughs>
ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะผมว่าแต่เดี๋ยวมันวิ่งไกลก็คือรถเปล่าก็มาทางรถหนัก แต่ที่ไปหัว
มันมั่วกันหมดอะวันเนี้ย
มันไม่มีที่จะหลบไงมันยากก็เลยไปทางนู้นรถหนักก็มาทางออกตัวนี้แหละแล้วก็รถเปล่าก็ไปทางที่รถหนักมาวิ่งที่แรก
เออเอามันออกตรงไหน
ออกตรง ก่อนถึง
สามแยกอะทางโค้งอะนะ
มันก่อนจะถึงไอ้คอนกรีต100 เมตรอ่ะ มันมีซอยนั่นตรงนั้นอ่ะออกตรงนั้นแหละถ้ารถหนัก
เออ เออ เออ
แล้วรถเปล่าก็เลยวิ่งตรงไปเลยถ้าเกิดมาทางนี้มัน เดี๋ยวไปจ้ากันมันหลบยาก
เออ นี่ครับวันนี้
แต่มันไกลนิดนึงแค่นั้นแหละ
ก็เปลี่ยนเส้นทางใหม่วิ่งกันก็
เดี๋ยวผมเปลี่ยนวิ่งทางนู้นดีกว่า
มาดูกัน ไหนน้ำมันอยู่ตรงไหนโอ้
ตรงครึ่งพอดีอ่ะ
นี่เหรอ
ครึ่งถัง
อ๋อนี่
จากนี่นะ มันอยู่ใต้นี่นะน้ำมันเนี่ย
ตรงนี้
ไม่ใช่ตรงนี้
เมื่อเช้าน้ำมันอยู่นี่ นี่
อยู่นี่
ตอนนี้ลงมาอยู่นี่ครึ่งถังพอดีแต่นี่จากครึ่งถังมานี่ก็โอเค
ครึ่งถัง
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแต่ว่าน้ำมันก็เหลือนะครับเหลือแต่ว่าต้องเติมใส่
เดี๋ยวไว้ให้มันกินของเก่าเยอะว่า
อย่าให้มันกินของเก่า
ไม่งั้นมันก็ยิ่งจะแห้งลงแห้งลงเรื่อย
แต่วันนี้จานโอบอกได้8เที่ยวแต่ว่าวิ่งตอน10 โมงนะครับ
เกือบ10 โมงแล้ว
เพราะว่า
ก็มีได้แค่นี้แหละ8 เที่ยว5 เที่ยวก็มี3 เที่ยวก็มี
กว่าจะออกบ่อได้เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก เมื่อคืนฝนตกครับต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็เขาต้อง ไอพี่คำแกต้องทำทางเข้าไปเอาข้างในอีก
พี่คำ
พี่คำ
อาจารย์คำก็แมคโครคันเดียวครับต้องแต่งทงแต่งทางหลายอย่างเนาะ
ก็ทำทางด้วย เครียดเลยวันนี้เอ้ยถอยนี่เลยเรื่องท่านี้หนูแกดูตะกุนเปิดอยู่
เหนื่อยไงรถดำหลายคันก็
แล้วแต่ละคัน ไอ้คันเขียวอ่ะ รถกับมิเลงก็มาวิ่งแต่3เที่ยว
อืม อืม
แล้วก็ไอ้คันไอ้สีม่วงอ่ะหน้าอะไรนะไอ้เนก้าน่ะ
อืมของ
ไปวันนี้รถเรียกเข็นออกอ่ะ
ไอ้แคปอะนะ
มันไม่ ไปไม่ได้เลย
รอบมันไวอะรอบมันเร็วเกิน
ไม่มันที่ไฟฟ้านะมันหมด
เออ มันหมดไปเท่าไหร่แล้วรอบรถมันเร็วมันก็หมดไวเลย นี่ครับก็ สุดท้ายแล้วพอเขาเห็นรถพวกเราวิ่งมันมีวิ่งได้ไม่กี่คันที่ออกได้จริงๆอ่ะ ก็มีมันไอ้นมเย็นมีโรบอคอป
โรบคอปไป วันนี้โรบคอปไปจอดก่อนวันนี้เอา7เที่ยวนะ
โรบอคอปก็มี โรบอคอป2คันก็มีของดาบเลิศกับของไอ้คันรถห้าง ถ้ามีผมไปด้วยก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ไม่ต้อง ดิ้นมากเท่าไหร่ออกได้เลย ก็ตาวิไลอีกคันหนึ่ง ไอ้คันฮีโน่ หัวตอนเดียวนั่นสีน้ำเงินน่ะ คันนั้นน่ะแรงอยู่
อันนั้นก็จอดอยู่จอด ตัดผมมั้งวิ่งคนละ6-5เที่ยวมั้ง
แกได้5เที่ยวแกบอก5เที่ยวก็ คืองานอย่างนี้เขาก็ไม่ได้รีบนะครับเนื่องจากว่า เป็นรถส่วนตัวเขาแต่อย่างของจันโอก็ต้อง
ทำเที่ยว
ทำเที่ยว
อุตส่าห์ไปแต่เช้ามันเสียดายนะ
แต่วันนี้ก็ต้องทำใจไปแต่เช้าแต่ว่าไม่ได้วิ่งเช้ากว่าจะได้วิ่งเนาะ
มันกว่าเขาจะวิ่งก็เกือบ10 โมง
มีหนาตอนเข้าไปเขาไปเห็นรถออกมาแลนไง
รถไปออยู่นู่นเลยทางก็นู้นก็แคบเลยเนาะเดี๋ยวจะมีที่จอดที่ไหนล่ะ ไอ้ผมไปทางนี้ไอ้นุ่นก็มาทางนี้ก็ไม่มีที่ลงไอ้กระแสคิวไปเอาไป
ก็อย่างว่าเนาะ
ที่เขากำลังเทสเกเดอร์หรือเปล่าวันนี้
วันนี้ก็เกเตอร์เสร็จแล้วแหละเขากำลัง
ยางอะไรจอดอยู่กลางทางอย่างเงี้ยไอ้อะไรแตกก็ไม่รู้ใครไปรั่ว
เอาจอดอยู่กลางทางตรงไหนอีก
ที่เทนั่นแหละ
เหรอ ก็พี่เข้าไปดูอยู่ใส่ปั๊มใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว
มาลองมาตีไปจอดเองแมงอยู่กลางทางที่เทพอดี ไม่คือทางมันหนืดแต่ตอนนี้มันหนืดด้วยทางมันหนืด
มันต้องเอารถไปแต่งไง
พอรอเกเดอร์เสร็จแล้วถึงเอารถไถไปหน้างาน
นี่ครับ
สงสารขับไปโคแล้วเหนื่อยจนไม่ได้หยุดได้หย่อน
ไม่ได้อยู่ละจานคำ มะนาววันนี้ก็ โอเคนะครับ ตามนั้นแต่พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเจ้าอินดี้ก็จะเข้าบ่อเหมือนกัน นะ วิ่งงาน
น้อยก็ได้ค่าน้ำมันนะวันนี้
วันนี้มีได้ค่าน้ำมันกับค่าแรง
เดี๋ยวป้าบ้านทำไมได้น้อยแค่อีกกันนั่น
มันไม่น้อยหรอกมันก็ต้องไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ
เราไม่ได้นอนบ่อเขาง่ายมันเป็นไปไม่ได้ให้คนในบ่อไปก่อน
ก็ต้องไปเรื่อยๆนะครับก็พี่ๆน้อง FC ก็ต้องเข้าใจด้วย
วันนี้ไปก็ไม่ได้เรามาลองคิวเก่าแล้ว
นะครับ เพราะว่ารถนี่ไม่มีการนอกรอบกันนะ แซงกันเฉยๆแต่ไม่มีการนอกรอบครับไม่มีใครนอกรอบกันได้นะครับ แต่แซงอ่ะแซงกันได้ นะแค่แซงเข้าบ่อเฉยๆ ไม่มีว่าแซงแล้ววนกลับมาอ้าวมาแซงอีกรอบนึงนั่นเขาถึงเรียกว่านอกรอบนะครับ แต่ก็ถามว่าแซงก็แซงเฉยๆนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนบ่อใหม่ผมก็ยังไม่เห็นหน้างานเท่าไหร่ แต่จานโอบอกว่า ก็เนื้อที่มันเยอะนะกี่ไร่
4 ไร่
4 ไร่
ถึงเปล่า
ก็คิดดูว่าเข้าไปเอา ปลายไร่นะครับกว่าจะออกมาถึงถนนแต่ว่า ลูกรังมันยังดีหน่อยว่า
มันก็เริ่มอยู่ตัวแล้วตอนนี้มันกำลังเริ่มอยู่ตัวแล้ว
มันเป็น หน้าลูกรังเลยไงไอ้หน้าดินอ่ะมันเป็นลูกรังเลยมันก็เลยไม่ต้องสร้างทางเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้ารถไม่แรงก็แย่หน่อย ถามว่าน้ำมันมันก็จะหมดไปกับการ ดันออกมานี่แหละ การเอาตัวเองออกมาจากบ่อนั่นนะครับ ก็ต้องสู้ไปครับพอมันมาอยู่ใกล้ๆถนนมันก็ง่าย มันก็ลำบากแค่วันแรกนี่แหละ
ถ้ามันออกทางที่เรารถเปล่าได้แล้วแจ๋วเลยมันออกไปได้เลยแหละ
มัน
มันกลัวแต่จมไปตรงนั้นแหละ
ใกล้เนาะถ้าออกทางรถเปล่าได้มันใกล้ครับแต่ว่าทีนี้ปัญหาคือน้ำอ่ะน้ำที่อยู่ทุ่งนาสองฝั่งอ่ะ
ตรงนั้นง่ายดี ไอ้ที่ถนนตรงนั้นแหละ
ไอ้ที่มันบวมอ่ะ
รถเปล่ายังอยู่นี่เลยเหรอ
มันยังวันนั้นเอาดินไปเทมันเทเต็มไหม
แต่เหมือนเดิมมันแต่ออกไปทางนาเขาแล้ว เพราะน้ำมันซึมเข้ามาไง
เพราะว่านาตรงนั้นมันสูงกว่าทาง นี่ครับ วันนี้ น่าจะออกไปเที่ยวสุดท้ายน่าจะประมาณ 5:30
ประมาณ5 โมงกว่า
เพราะว่า
กี่คัน2 คัน
รถมันเยอะครับก็ต้องตัดเร็วหน่อยทีนี้ มันต้องตัดเที่ยวแรกอ่ะน่าจะประมาณสัก 4:30 น่าจะพอดี ให้มันจบอยู่ที่ไม่เกิน 5:10 หรือ 5:20 นะครับถ้า 5:30 มันดูเย็นไป เดี๋ยวมันมีปัญหากันอีก เราก็ต้องเอาใจ
ถ้ามันวิ่งแบบไม่ผ่านหมู่บ้านอ่ะแถวเลยใช่ไหมพี่
มันไม่ผ่านหมู่บ้านไม่ได้ดิเราหลบได้หมู่บ้านนึงก็เหลือหมู่บ้านนึงครับ มันมีบ้านเล็กบ้านใหญ่ไงโซนนี้แล้วที่ว่าส่วนมากแล้วคนแถวนี้เขาออกไปอยู่ตามทุ่งตามไร่ตามนามันก็เกิดเป็นหมู่บ้านขึ้นมา
ว่าวันนี้ฝนจะตกเลยนะโอ้ยมาแบบ
มืดมาหมดเลยใช่ไหมที่เนี่ย
มืดมาหมดแล้วปอแปะปอแปะ
นี่ครับ
ฝนตกเด้อไม่ได้เที่ยวเลย
กลับมาถึงตอนเย็นก็เช็ครถเช็คลาอย่างนี้นะครับ จันโอ
ไปแต่เช้า6 โมงกว่า
<laughs> เห็นพี่เห็นสตาร์ทเครื่องออกไปพี่ก็เดินมาดู
ไปเขาก็ยัง
ไปทันซื้อกับข้าวไหมล่ะ มีแกงไหมมีพวกแกงพวกอะไรไหม
มี
นั่นแหละ
แกงไก่ มีแกงไข่ต้มน้ำพริกดีกว่า
ไข่ต้มน้ำพริกก็ไม่มีปัญหาต้มเลย
ต้มซื้อต้มง่ายกว่า
เนี่ยตอนเช้าก็ ลงหม้อพร้อมหม้อนึ่ง
ซื้อไข่ต้มมาเช้าอ่ะทำน้ำพริกกินไปหมดเลย2
แม่แกแล้วก็เอา
ฟองจน เที่ยงเลย แล้วไปซื้อหมูปิ้งสักไม้หนึ่งพอ
ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดอย่างว่าเนาะ save ได้ก็ save ครับ ไม่รู้ว่าลูกพี่เขาจะมาวันไหนนะยังไม่รู้นะครับ
ยังไม่รู้นะมาทำหัวสีเสร็จก่อนมั้ง
พี่วุ ฒิจะมา
แม่ยังข้างหน้า
เยี่ยมเยือนอยู่ นะ
แม่ยัง มะเขือแต่ถ้าซุปมะเขือกินยังไงกินนะจิ้มกินแต่ถ้าเป็น
มันเป็นเหมือนน้ำพริกไงซุปมะเขือ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบ
กัดกินดิบอ่ะ
เป็นลูกๆไม่กินกินไม่เป็น
นี่ครับ
แต่3 เที่ยวก็มี 2 7 เที่ยว5
ทำกับข้าวครับ
เที่ยวก็มีแต่เราได้8แค่นั้นแหละ
เออ
ลุกมานี่แต่8
พี่ไปดูแล้วพี่เข้าไปดูเขาเช็คเที่ยวแล้ว ตอนพี่เข้าไปดูมีเหลี่ยได้7เที่ยว หลีมโทรหาพี่ตอน 8:30มั้ง 8:30กำลังไปเติมน้ำมันเข้าบ่อเขาบอกงี้ แต่ว่านันแกมาสายแกนู่น แกไปต่อ ใบ
แกก็ได้3 เที่ยวแกว่าแกได้3 เที่ยว
แกไปทำใบประกอบการ
เห็นว่าไปเจอพี่อ้ำอยู่เหมือนกันใช่ไหม
คือพวกเนี้ย โซนเนี้ยเขาจะไม่ยอมให้ใบประกอบการขาดนะ จะไม่เหมือนสุรินทร์บุรีรัมย์นะสุรินทร์บุรีรัมย์นี่โอ้ยขาดก็ขาดไป
นี่ก็ขาดเลย นี่ขาด ไม่ว่าจะหมดตังค์แล้ว ต่อ
แต่ก็ยังดีพี่วุฒิแต่เมื่อก่อนนี่แกยังไม่ต่อทะเบียนไม่ทำอะไรเลยทุกวันนี้ก็ต้องทำครับเสียตินก็ทำแล้ว
พลาด มันพลาดมา
เพราะว่าใช่ถ้าพลาดมานี่มันหนักแต่ถ้าเราทำไว้มันก็ยังมีพรบรถช่วยไว้
ช่วยได้
แต่ประกันน่ะบอกเลยว่าเขาไม่ค่อยอยากจะทำให้พวกรถดำรถวิ่งดินอย่างเงี้ย ผมเคยไปยื่นขอทำแล้วเขาไม่ให้นะครับขนาดชั้น3เขายังไม่ให้ผมทำเลย ไม่ใช่ว่า ทำไม่ได้นะ มันทำได้ครับแต่พอเราไปยื่นไปขอทำแล้วเขาพูดนู่นพูดนี่เราก็เลยไม่อยากไม่ทำเลยมันก็เลยแบบ เราก็ระวังกันเราเองนะพยายาม เซฟตัวเองให้ได้เยอะที่สุดระวัง
คนนี้เสียดายมันที
เสียดากไปหนึ่งที
ตอนทำใหม่ก็ถอยไปนะ มันจะไปไหวแล้วไม่ฝืนนะครับดันแค่นั้น
โว้ย ถ้าหน้างานใหม่อ่ะ
ไม่เดินไม่อะไรจมจอดรอเดียวครับ
หน้างานใหม่นี่ไม่ว่ารถคันไหนนะครับแรงแค่ไหนก็ต้องรออย่าไปดิ้นนะครับ เพราะว่ามีตัวอย่างให้เห็นแล้ว จากอู่พอรวมช่าง คันขาวครับ ฮีโน่ซีรีส์อ่ะ เดือยหมูกระเด็นออกมาเลย วันนั้น
ดีน็อตมันขาดเฉยๆนะน็อตไม่ขาดมัน
ที่จริงอะแปลกนะดอกจอกมันไม่รูดนะ
คือจังหวะมัน เป็นตัวหมุนไงน็อตมันเดินหมุนพอมันหมุนแล้วมัน
มันก็เลยสะบัดออกเลย
ออก ลูกออกมาเลย
นี่ครับภาพบรรยากาศ
แต่ก็ทำเร็วเหมือนกันนะแป๊บเดียวก็ใส่ประกอบก็ใส่ซื้อปลาเก็นมาใส่
ก็เอาไปให้ช่างฮึมให้นะฮึมทำให้ แป๊บเดียว นี่ไก่ชนผมครับ เลี้ยงไว้ชนแต่ไม่ได้ชน
ต้องไปแต่เช้าเหมือนเดิม
เหลืองหางขาวครับตัวนี้
พรุ่งนี้ต้องไปแต่เช้าเหมือนเดิมไปเอาคิว
นี่ครับไอตัว
ตรงนี้ก็น้ำมัน
พ่อพันธุ์ผม
โอ้โหตายหมดเลยอยู่บ้านน่ะ
ไอตัวนี้พ่อพันธุ์นี่
ไก่ป่าน่ะ
ตัวนี้พ่อพันธุ์ แล้วก็มันก็มาได้ลูกมัน ไอตัวเมื่อกี้อะตัวสวยๆอะ เคยขายไปแล้วขายไปที่ระยอง3ตัว ตอนนั้น
โอ้ทีมงานชายใหญ่ก็เติมเต็มถังเยอะ
น้าแกวิ่งมามันก็ต้องอย่างนั้นแหละมันถึงจะคุมน้ำมันได้ อันนี้แม่พันธุ์ แต่ก็ไม่ค่อยได้ตี
ไม่ถังใหญ่ก็เติมเต็มได้รถสองคัน
แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจารย์โอก็จะได้พักเหนื่อยหน่อย เพิ่งได้ลงรถวันนั้นนะครับบ๊ายบายขอบคุณที่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพรุ่งนี้เจอกัน ที่หน้างานบ่อดินแล้วกันนะครับผม วันนี้ไม่ได้ไปไหนมีแต่ไปทำธุระเพิ่งกลับมาเย็นๆเหมือนกันนะครับบ๊ายบายรักษาสุขภาพด้วยนะครับ